หลีกเลี่ยงวงจรอุบาตว์ที่ทำให้เกิดอีกหลาย ๆ โรคตามมา ฟังให้จบคลิปถ้าเข้าใจเรื่องนี้ มันอาจเปลี่ยนชีวิตคุณ ทุกครั้งเวลาที่เรากินอาหารเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดก็จะเพิ่มสูงขึ้น แต่ละคนก็จะเพิ่มสูงขึ้นไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับอายุพันธุกรรม การออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเองค่ะ แต่ไม่ว่าระดับน้ำตาลในเลือดของเราจะพุ่งสูงขนาดไหน ร่างกายเราก็จะหลั่งอินซูลินออกมาค่ะ อินซูลินเนี่ยมันคือฮอร์โมนชนิดหนึ่งในร่างกายของเราทำหน้าที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหรือกลูโคสให้อยู่ในระดับปกติ การหลั่งอินซูลินมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเช่นกันค่ะ ลองนึกถึงสภาพแวดล้อมในยุคปัจจุบัน ตื่นเช้ามาเนี่ยทุกคนก็จะรับประทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง เช่น โจ๊ก ปาท่องโก๋ แซนด์วิช และตามด้วยกาแฟโกโก้หรือชานม หลังจากนั้นกินอาหารกลางวันและตามด้วยของว่าง ที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นไปอีก อินซูลินจะไม่มีโอกาสลดลง และมันจะคงอยู่ในระดับที่สูงตลอดเวลาเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ร่างกายของเราก็จะเริ่มปรับตัวค่ะ ระดับอินซูลินที่สูงขึ้นตลอดเวลาก็จะกลายเป็นระดับปกติใหม่ ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันควรจะต่ำกว่านี้ การทำแบบนี้วนไปวนไปทุกวัน ร่างกายของเราจะเริ่มอยู่ในภาวะดื้อต่ออินซูลิน แม้ไปตรวจสุขภาพเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดก็จะยังดูดี ค่าน้ำตาลในเลือดสะสมก็จะยังดูปกติ คลิปนี้ทำให้เข้าใจกลไกร่างกายมากขึ้นหรือเปล่า คอมเมนต์บอกมิ้นหน่อยสิ ส่วนใครที่อยากรู้ว่ากำลังอยู่ในภาวะดื้ออินซูลินหรือเปล่า มิ้นมีเคล็ดลับวิธีการสังเกตง่ายๆมาฝาก กดติดตามไว้ คลิปหน้ามิ้นมาเล่าให้ฟังนะคะ